สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็มาอยู่กับเกม Dead by daylight mobile วันนี้เรามาอยู่กับตัว เดอะทวิน นะครับผมฆาตกรฝั่งเซิร์ฟ eu นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเข้าไทยในอีกไม่ช้า ต้องอยู่ที่ตัวเกมด้วยว่าจะอัพเร็วหรืออัพช้านะครับผม แต่ว่าความสามารถก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมในการปล่อยลูกออกมาไล่หวดคนโดยที่ตัวแม่ก็มีหน้าที่แขวนคนอย่างเดียว สวัสดีเฟิงหมินเอาไปก่อน เกาะไปก่อนนะครับผม ถ้าเราเกาะครั้งหนึ่งจะเป็นการแบบจะจะทำให้เจ็บนะครับผม เกาะครั้งที่สองจะทำให้ล้มเลยนะ โอเค แล้วก็เอาตัวแม่ไปเก็บงาน เฮ้ยเขาสะบัดหลุดได้ว่ะ มานี่เพื่อนเฟิง เฟิง เว้ย โอ้โห ผมกดตีไม่โดน ผมไม่ชินกับปุ่มนะครับเอ้ย ใครมาเดินเพ่นพ่านมาเนี่ย ขอ นี่ไงเกาะคอไปก่อนนะ ผมกดปุ่มตีไม่โดนนะครับผม เพราะว่าผมไม่ชินกับเซิร์ฟนี้ ปุ่มมันไม่เหมือนกันกับเซิร์ฟไทยเลยครับผม โอเค เฮ้ย เขาสะบัดลูกผม อย่าทำน้อน โอ้โห อย่า นี่ไงก็มีดีเลย์นะเพื่อน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ค้างเลย โอ้โห เฮ้ย อะไรลูกเจ๊ก เจ๊ก เจ๊กทำอะไรอ่ะ เอาลูกออกมาไล่หัวหน่อย เฮ้ย เขาจะถอนเสาว่ะ เจ๊กคนนี้เขาอะไรกันเนี่ย โอ้ ตายยากไป ตายยากก็โดนเหมือนเดิมนะ ตายยากก็โดนเหมือนเดิม เจ๊คนนี้เขาจะเกเรใส่ผม โอเค เรากลับตัวแม่ไปแขวนคนก่อน ตอนนี้ผมลืมบอกว่าผมเอาโมริแดงมานะครับผม สำหรับใครที่อยากเห็นโมท่าโมริของตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจัดให้เลย แต่ว่าเกณฑ์การโมริของเซิร์ฟนี้ไม่โกงเท่าเซิร์ฟไทย โอเค เราต้องแขวนถึง phase สุดท้ายนะครับผม เราถึงจะโมริได้ เฮ้ย มีคนปั่นอยู่ตรงนี้ได้เยอะแล้ว โอ้โห เสร็จไปเลย เสร็จไปเลย ลูกยังรีไม่ไม่เต็มครับผม ไปไหนแล้ว โอเค เฮ้ย เขาโยนระเบิด โอ้โห ระเบิดไม่ได้ทำให้ตาบอด แต่ทำให้เครื่องผมกระตุก อะไรกัน อ้าว เฟิง เฟิงมีกุญแจเหรอ เอาไปก่อนนะ เอาไปก่อน โอเค ไม่มีใครไปช่วยนะครับผม ไม่มีใครไปช่วย โอเค มี มีได้ยินเสียงตึกตัก ได้ยินเอ้ย โอ้โห ไม่โดน โอ้โห ผมแบบคิดเยอะไป คิดเยอะไปหน่อย เอาคนไม่เจ็บแล้วกัน โอเค ก่อไปครับผม กระจายความเจ็บปวดไปเรื่อยๆ เฮ้ย เจ๊ก อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตายยากเหรอ เจ๊เขาต้องการอะไรจากผมเนี่ย นี่เจ๊ก เจ๊ก โอเค เราแขวนเจ๊กเฟสสองไปเลยเราจะได้รีบโบริเขานะครับผม เขาต้องการอะไรจากผมก็ไม่รู้ เขาเดินมาหาผม โอเค แขวนเจ๊ก perk ที่ผมเอามานี่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันความสามารถอะไรนะครับผมแค่รู้ว่ามันต้องพังเครื่องอะไรสักอย่างนี่แหละ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ โอเคผมอ่านแล้วไม่เข้าใจเลย เครื่องนี้ต้องมีว่ะเครื่องนี้ต้องมีเอาจริง มีปะ อ้าวไม่มีไม่มีใครปั่นเลยสักคนโอ้โห ทฤษฎีผิดพลาดเขาไปอยู่ไหนกันวะเนี่ยเฮ้ยรอยเลือดโอเคผมเจอแล้วครับผมข้างหน้าเป็นเฟิงหมินนะ เฟิงหมินเฟิงหมินวิ่งไปบ้านเล็ก โอเคเฟิงเฟิงโอ้โห โอ้โหได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย เอาไปก่อนนะเอาไปก่อนนะผมเห็นผมได้ยินเสียงคนนะครับผมอยู่ในนี้คนนึง ใช่ปะ อยู่ไหนอะเอ้ยโอ้โหแล้วผมไม่เห็นเขาได้ไงวะเนี่ยชุดกลมกลืนเกินเฮ้ยเขาตู้เฉย กระโดดเกาะตู้ไว้ครับผม แล้วผมกระโดดเกาะตู้เขาไว้ไม่ให้เขาออกตู้ เฮ้ยเขาช่วยกันเหรอโอเค เราไปเอาคนนู้นดีกว่า ให้ ให้น้อนเกาะตู้ไว้ มันไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรน่าจะเป็นผีเด็ก โอเคหลอกไฟมา โอเคผมปล่อยเด็กไล่เลยดีกว่าขี้เกียจเอาตัวใหญ่ไล่นะครับผมเสียเวลา อุ้ยหาย เฮ้ยไปไหนเนี่ย ไปไหนแล้วอ๋อโอเคอยู่ตรงนี้แอบขอบแมปเลยเล็งดีๆ ก็โดดไปโอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่อยู่ตรงนี้เลยตึกตักสองคนตึกตักสองคนเฮ้ยเฮ้ยลุกขึ้นมาก็ล้มลงไป เฮ้ยเขา เขาทุ่มน้องผมโอเคเราแขวนเฟิงหมิ่นไปเลยนะครับผมเราจะได้รีบโมลินะ ถ้าเราไม่แขวนสักทีเดี๋ยวเขาตายก่อน โอเคปะ มา แล้วก็จะเอาน้องไปไล่ต่อ ไปไหนแล้ววะน่าเอ้ยบ้านเล็กโอเคโอเครู้เรื่อง บ้านเล็กมีคนนะครับผมมีรอย ขอพังขอพังดู perk หน่อย perk มันทำความสามารถอะไรเนี่ยเนี่ย perk ดับไปแล้ว ผมไม่แน่ใจว่า perk มันความสามารถอะไรนะครับผม เขาไปไหนแล้ววะคนเนี้ย เฮ้ยโอ้โหขอบ map ฮิวอยู่ อุ้ยไม่โดนโอ้โห เล็งตั้งนานเข้าบ้านใหญ่พับไม้หรือเปล่าเอาไม่พับด้วยไม่พับด้วยเอาเข้าตู้อีกแล้วเข้าตู้แบบนี้ก็ ล็อกตู้ไว้เลยโอเคแล้วก็เอาตัวแม่มาเปิดเลยครับผม <laughs> ดูน้อนเกาะ เด็กน้อยเกาะโอเค มาเอาไปแขวนเลย เอาไปแขวนคนนี้ phase เอ่อ phase ไหนวะเอ้ยเจ๊กเจ๊กผมเห็นเจ๊ก phase สองโอเคอีก phase หนึ่งผมก็จะฆ่าเขาได้แล้วนี้รอยเลือดเอ้ยรอยเท้าของเจ๊กใช่ปะ น่าจะเป็นรอยเท้าของเจ๊กนะครับผม เข้าบ้านเล็กไปแล้ว เฮ้ยผมเห็นเจ๊ก <laughs> ไม่เนียนไม่เนียน <laughs> ไม่เนียนไม่เนียนเจ๊กอะไรกัน คนนี้น่าจะ phase ท้ายแล้วครับผมเฮ้ยรอพับไม้ว่ะก็ตียัดไปเลยตียัดไปเลยคนนี้ phase ท้ายแล้วครับผมผมโมริได้แล้ว โมริได้แล้วใช่ไหมโอเคโมริได้แล้วนะครับผมแต่ว่า ไม่มีคนช่วยกันผมผมเอาไว้ที่หลังก่อนแล้วกันนะครับผมเอา ไอ้แดงไปไล่ต่อ เฮ้ย เคสนี่เอาไปก่อนนะเคสเอาไปก่อน ไปไหนละเฮ้ยเขาวิ่งกลับมา <laughs> วิ่งกลับมาแบบนี้ก็ตีฟรีๆเลย ไม่ค่อยจะทำลูกผม อ่ะเรียบร้อยมี delay ครับเพื่อน ถ้าทุ่มเด็กลงมันจะมี delay นิดนึงนะ โอเคแขวน quest เราไป ไม่ใช่ quest ดิผมพูดอะไรอะเคสเออ <laughs> แขวนเคสเออแล้วก็ <laughs> ไปโมริ ไปโมริเจ๊กันดูดีกว่าสำหรับใครที่ อยากเห็นท่าโมริของตัวนี้นะครับผมโมริแดงกับโมริเขียวถ้าถ้าโมริไม่เหมือนกันด้วยนะ รู้สึกว่าโมริแดงมันจะมันจะนานกว่า นานกว่านิดนึงนะ โอเคเสร็จไปแล้วอ่ะนึกว่าจะไม่มีคนปั่นไฟ ดูนะครับผมนี่คือโมริแดงนะ โมริแดงก็จะมีลูกออกมา ดูดิฟันคอแล้วก็ จะปล่อยลูกออกมาขย้ำต่อ ถ้าโมริถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับผม ตัวนี้ผมคิดว่าถ้าเข้าไทยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะสมควรที่จะซื้อมาเล่นอยู่ skill มันก็ไม่ได้เลอะเทอะอะไรมาก ก็คือดีเลยดีอยู่ระดับหนึ่งอะ่ะ ก็คือมันตัวเล็กมันวิ่งเร็วครับผมไล่ง่ายด้วย โอเค มาเอ้ยเอาคนเจ็บดีกว่าเอาคนเจ็บดีกว่าปล่อยเขาไปครับผม ปล่อยเขาไปเอาคนเจ็บจะได้รีบโมลิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันโอ้โหหยุด โดด มุมนี้แหละอุ้ยโอ้โห ไม่โดนเขาเล่นมุมอะไรกับผมเนี่ยโดดลงมาหรือเปล่า เฮ้ยอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอเคนึกว่าโดดลงมาแล้ว มุมนี้ต้องได้แล้วแหละนี่เอาไปก่อนนะ เอาไปก่อน เราไปหาเฟิงหมิ่นกันต่อเลยดีกว่า เฟิงหมิ่นน่าจะอยู่เครื่องนู้นหรือเปล่าผมคิดว่าเครื่องนู้นนะ นี่นะผมตัวนี้มันเป็น skill ที่ผมคิดว่ามัน ค่อนข้างที่จะ วิ่งเร็วอยู่นี่เอาไปก่อน ถ้าเราเอาตัวแม่ไล่มันก็จะเสียเวลานิดนึงนะเพราะว่าตัวแม่ไม่ได้วิ่งเร็วเท่าตัวตัวลูกนะครับผม เอาวิ่งมาหาผมเฉยเลยแบบนี้ก็ เอาไปก่อนนะโดนไปก่อนโอเค โมริไปเลย โมริคมๆ <laughs> นี่ไงมีย่าเป็นเซ็นเซอร์นิดหน่อย ปล่อยลูกมาง่ำ โมริเขียวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าโมริเขียวจะไม่มีแบบปล่อยลูกออกมากินนะ น่าจะแค่ฟันฟันคอเฉยๆโอเค โอ้เดี๋ยวผมขอลอง perk อีกอีกอีกรอบดิ มันทำอะไรได้อะที่ผมอ่านผมเห็นบอกว่ามันจะทำให้กด skill check ยากขึ้นเหรอ แบบนี้มันก็เหมือนของกระต่ายดิ เฮ้ยเขาฮิวกันเลยว่ะ เฮ้ยเจอพอดีเลยเจอพอดีเลยเจอสองคนนะครับผมอีกคนนึงอยู่อุ้ยโอ้โหไม่โดน ไม่โดน ถ้าเราทำไม่โดนแล้วเขาสามารถเตะลูกเราทิ้งได้เลย แต่เขาไม่เตะไงแต่เขาไม่เตะไง โอเค เราไปไล่เขาเลยดีกว่า คนนี้เฟสไหนไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ น่าจะเฟสสุดท้ายแล้วหรือเปล่า เฮ้ยเขาทำลายลูกผมได้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ผิดทาง ตามรอยเลือดครับผมตามรอยเลือด โอ้โหมามาขอบแมปเลยว่ะตัวนี้มีไม้ผมต้องปล่อยลูกนะเนี่ย ถ้าเล่นตัวแม่ไล่น่าจะยาวตัวเนี้ย เฮ้ยเล็งดีๆก็นี่ไงเรียบร้อย เฮ้ยเหมือนผมเห็นคนป่ะน่ะมีคนปั่นอยู่ข้างบนโอเค แบบนี้ก็ <laughs> วิ่งขึ้นไปเลย วิ่ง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 เนี่ยครับผมเหมือนเป็นตัวเดินเกมที่ค่อนข้างแบบเดินเกมเร็วเอาเรื่องอยู่นะครับผม ไปไปไปอุ้ยกระตุกอะไรก่อนโอ้โหทางนี้ผม <laughs> ลืมว่าผมยังไม่ได้พังประตูนะผมตัวลูกของเราจะไม่สามารถข้ามหน้าต่างได้นะ นี่ไงเคสเคส เอาไปก่อนนะหนึ่งที เกาะคอไปก่อนเกาะคอไปก่อนเอาเราวิ่งมาทางนี้ด้วยโอเค <laughs> น่าจะโดน ง้างตียาวๆเรียบร้อยครับผม เราเอ้ยโมลิ quest ยังไม่ได้น่าจะ phase สองอยู่ โอ้โหเสียดายเลยครับผมไม่ได้โมลิ ไม่ได้โมลิเคสเราเอาเขาไปแขวนเลย น่าจะ phase สองอยู่ นี่ไงจริงด้วย phase สองแต่ว่าคนนั้นไม่แน่ใจ คนนั้นไม่ไม่แน่ใจว่า phase ไหนแล้ว ผมจำ phase ไม่ได้ <laughs> โอเครอยเลือดอยู่ตรงนี้ อ้าวโมลิได้เลยว่ะแบบนี้ก็เรียบร้อยนี่ไงถ้าโมลิก็ถือว่าคุมจัด ถือว่าโหดอยู่นะครับผม นี่ไงขยำขยำขยำแล้วก็กินไปเลย <laughs> โอเค เราไปดูกันเกมต่อไปกันเลยดีกว่าว่ามันจะ โหดแค่ไหนไม่กระโดดสูงไหมวะ โอ้ติดติดติด มันจะกระโดดข้ามข้ามเนินนี้ได้ปะกระโดดสูงขนาดนี้เหรออุ้ย โอเคด่านนี้ พอได้อยู่นะครับผมด่านนี้ไม่ได้กว้างมากด่านนี้เป็นด่านเล็กๆนะไล่ง่ายอยู่ เอ่อคิดว่าน่าจะเกิดอุ้ยเครื่องนี้ไม่มีเหรอไม่มีจริงดิ เฮ้ยไม่มีน่าอยู่ฝั่งนู้นแล้วแหละครับผมตอนเนี้ย เราวิ่งไปดูฝั่งนั้นเครื่องนั้นเลย โอเคมีหรือเปล่าเฮ้ยได้ยินเสียงนี่ไงมีคนปั่น อ้าวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเล็งไม่รู้อุ้ยโอ้โห เฮ้ยอย่า <laughs> เขาเตะลูกผมไม่นะ ไม่นะเคสได้เขาทำร้ายลูกผม <laughs> ทำร้ายน้องทำไม น้องทำอะไรผิดมานี่ดิ เอาแม่มาไล่ตีเลยรังแกลูกเรา แล้วเอ้ยเหอะจะเจ็ดสิบสองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ก็ง้างสิอุ้ยคนนี้มันสเต็ปเอาเรื่อง โดนเหมือนเดิมนะเพื่อนโดนเหมือนเดิม โดนเหมือนเดิม มายาวๆอู้ตายยากตายยากสวยเกินคนนี้น่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับผม อ่าแล้วฉีกฉีกแบบนี้น่าจะไม่รอด คนนี้ลกหรือเปล่าพับไม้เลยหรือเปล่า อ้าวโลกนะ โดนครั้งเดียวโลกเลยเคสอะพับไม้รัวๆถ้านิ่งกว่านี้ผมน่าจะแย่ โอเคเราเอ้ยกดผิดกดผิด มาแขวนเคสเลยแต่นี้ผมไม่ได้เอาโมลิมา ก็จะไล่ฆ่าแบบดูๆเลย มาเอ้ยปล่อยปล่อยลูกไม่ได้มันต้องออกจากรัศมีหรือเปล่าวะน่าจะต้องออกจากรัศมีนะครับผม มาเราเอาลูกไปไล่ต่อกันเลย ยังมีคนปั่นต่ออยู่นั่นน่ะโอ้โหเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้โอ้ยไม่โดนโอ้โห เล็งตั้งนานอุตส่าห์กะระยะคำนวณมาอย่างนี้เฮ้ยเขาจะเกินไปจะปั่นต่อ จะปั่นต่อนี่ไงเอาไปก่อนนะเอาไปก่อนอ่ะเราวิ่งมาทางนี้ด้วย วิ่งมาแบบนี้ ไม่น่ารอดอุ้ยตายยากเหรอ นี่ไงเอาไปก่อน ขอพังเครื่องก่อน ขอพังเครื่องก่อนเครื่องมันได้เยอะแล้วนะครับผมขอพังก่อน ตอนนี้ผมเอา โนวันมาด้วยนะครับผม ถามถามว่าทำไมเอามาก็คือผมไม่มี perk ใส่นั่นเองใครทำอะไรระเบิดตึ้มตั้ม ขอไปทำให้เขาเจ็บก่อนนะครับผมถ้าเขาเจ็บเยอะๆเราจะมีมีโอกาสชนะสูงเอาไปก่อน โอเคแล้วก็ แขวนเลย แขวนเดเอ้ยไม่ใช่มันชื่ออะไรวะเดอะไวท์เออ <laughs> เฮ้ยเคสโอ้โหแกะกล่องเฉยเปิดกล่อง เขาก็จะนิ่งเกิน มา ได้ได้เพื่อนได้ง้างอุ้ยโอ้โหมันก็ตุกอ้าวแล้วตายยากโลกจัดเคสอ้าวเดินติดอีก <laughs> โลกอะไรก่อน โอเคแขวนเฟสสองไปเลยเคสข้อหาโลกจัดนะ โอเค แขวนไปเลย มาเอ้ยรอยเท้ารอยเท้ามีคนอยู่ในนี้อ้าว เอารอยเลือดเอ้ารอยเลือดหายเข้าตู้เหรอ อ่าเข้าตู้แบบนี้ก็เปิดเลยหวัดดีเม็กซ์ เม็กซ์โทมัส เบลนเดอร์เบลนเดอร์เบลนเดอร์โอเคมาเราเฮ้ย โอ้แล้วผมกดผิดไปกดวางเฉยอุ้มขึ้นมาก่อน เขาช่วยกันหมดแล้วนะ โอเคเอาเสานี้เลยเสาที่ใกล้ที่สุด นี่ไง โอเคเราก็จะปล่อยลูกออกไปอาละวาดต่อเฮ้ยเขาช่วยกันแบบนี้ เฮ้ยทำไมผมปล่อยลูกไม่ได้โอเคได้ละ ปล่อยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนคนหนึ่งที่ไปช่วยอยู่ไหนวะ ใครมาช่วยอ่ะน่าอยู่แถวนี้ปะ แล้วปล่อยลูกแล้ววะเดินตีไม่น่าไหว อยู่ไหนเฮ้ยอันนี้มันเคสนี่ว่าเฮ้ยนี่ไงได้ยินเสียงหวัดดีคอเด็ด หน่วยปฐมพยาบาลเกาะคอน่าจะช่วยไม่ได้นะครับผมถ้ามีผีเกาะคออยู่ โอเคเดี๋ยวไว้ก็อยู่ตรงนี้ครบหน้าครบตาไม่มีใครปั่นไฟนะตอนนี้นี่ไงสะบัดจอตีของผมเฮ้ยมาช่วยสองคนเลยมา ง้างตีไปก่อนล้มไปก่อนนะเอาแบบนี้ล้มหมดนะล้มหมดหรือเปล่าล้มหมดหรือเปล่าปล่อยลูกไล่เลยแล้วกัน ตัวใหญ่ไล่ไม่มันครับผมเอาตัวเล็กเอ้ยโอ้นึกว่าจะพับไม้ นึกว่าจะพับไม้ โอ้ยไม่โดนเล็งตั้งนานเล็งตั้งนานเอาโดดมาอย่างนี้ก็สวยดิ อย่างนี้ก็จะ ไม่โดน ไม่นะ โอเค เล็งเล็งดีๆ นี่ไงโอ้โหกว่าจะโดนนะกว่าจะโดน เฮ้ยเขาดึงกันแล้วว่ะเขาดึงเพื่อนแล้วเราต้องกลับไป วิ่งกลับไปก่อนวิ่งกลับไปก่อน อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอเคอยู่ข้างหลังตรงนี้เลย รอยเลือด เอาหายน่าจะอยู่ในแมสนี่แหละรอยเลือดอยู่นี่ไงเจอละเคสเอ้ยอะไรอะตายยากเหรอตายยากอัดกำแพงไปหนึ่งทีใช่ปะเมื่อกี้ เดี๋ยวอีกคนเดียวอยู่ไหนไม่รู้ผมแขวนก่อนดีกว่า เดี๋ยวเกมมันจะยืดยาวเกินไป เคสมันเฟสสุดท้ายแล้วนะครับผมเอาเก็บไว้ก่อน เราไปแขวนคอเด็ดก่อน เคสเขาจะตายแล้วนะครับผม โอเค คือตอนนี้ห้าเครื่องอยู่เลยผมแบบตีนอนสี่ตอนนี้เขาก็วิ่งช่วยเพื่อนทั้งเกมไม่ได้ปั่นไฟนะครับผม โอเค แล้วก็ไปหาเดอะไวท์ต่อเอานี่ไง <laughs> มาพอดีเลยเดอะไวท์กำลังตามตัวอยู่ อยู่นี่สองคนเลยเอ้ยตายยากสวยเกิน มาเราต้องใช้ตัวเล็กไล่ว่ะ ใช้ตัวใหญ่ไล่ไม่ได้กว่าจะไล่ได้นะ เราเอาตัวเล็กไล่ดีกว่า ไปไหนละเฮ้ย โอ้โหเขากลับไปช่วยนะเนี่ยใจรักเพื่อนมากๆ ใจรักเพื่อนมากๆโอ้โหเดี๋ยวไว้เอาคนนี้ดีกว่าเอาคนนี้ดีกว่า มาจะไปไหนเฮ้ยกลับมาสวยโอ้โหมีบอลโล่ เดี๋ยวไว้นี่มันสายช่วยเพื่อนเลยนี่หว่า <laughs> โอ้โหมานี่ก่อนดิ ช่วยเพื่อนเหรอเราอะเฮ้ยวิ่งติดเองโอเค เราไปตามเคสเลยดีกว่าเคสน่าจะวิ่งมาทางนั้นนี่ไงรอยเลือดโอ้โห ไปไกลเลยว่ะขี้เกียจตามเราไปเอาคอเด็ดก็ได้ ไปเอาคอเด็ดก็ได้เขาน่าจะแกะต้องแกะ Borrowed Time นะครับผมที่ไหนสักที่วิ่งมาทางนี้ปะ ทำไมไม่เห็นรอยเท้าอ่ะหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว นอน นอนวิ่งเร็วๆอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเขาแกะเสร็จแล้วแสดงว่าเขาอยู่แถวนั้นนะครับผม เขาน่าจะนั่งแกะอยู่แถวนั้น เอ่ออยู่ไหนอ่ะเฮ้ยหวัดดีโอ้โหมาเจอเคสเฉยเลย ตายยาก เออโอ้โหไม่โดน เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าเขาจะมาเตะเขาจะมาเตะผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตามตูดเลยจังหวะเนี้ยตามตูดเล็งดีๆ นี่ไงเอาไปก่อนล้มเลยล้มเลยเฮ้ยใครทำอะไรระเบิด ใครทำอะไรระเบิดตุ้มตั้ม มานี่ดิ มานี่ อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้โหกระโดดไป กระโดดไปกระโดดมาโอ้โอ้ผมเงยหน้าต่ำไปเฮ้ยคนนี้อะไรวะเนี่ยสเต็ปอะไรก่อน มานี่ดิ เอาไม่กระโดดรอ โดนไปก่อนนะแบบนี้โดนไปก่อนโดนไปก่อนโดนไปก่อน อีกคนเดียวไม่จบสักทีผมต้องแขวนแล้ววะ ผมต้องรีบแขวนละไม่งั้นเกมจะยืดยาว เดี๋ยวไว้มานี่อย่าวิ่งไปไหน <laughs> มานี่มานี่มานี่ เราไล่เดี๋ยวไว้ไป เอ้ยโอ้โห กำลังเอ้ยเกินเกินเกินอ่าวางแฟด เออเตรียมโอ้โหนึกว่าจะกระตุก มานี่เดี๋ยวไว้เกเรมากอุ้ยไม่โดนตายยาก เกเรมากเกเรมาก นี่ไง <laughs> หมุนแบบอยู่กับที่ไง มาเอ้ยแบบนี้ก็เอ้ยลุกขึ้นมาทำไมลุกขึ้นมาทำไม คอเด็ดคอเด็ดโอเคครับผมเราเอาตัวเล็กไล่ดีกว่า เอาตัวเล็กไล่ดีกว่ามานี่ดิ มานี่มานี่นี่เอาไปก่อนเกาะคอไปเลยแล้วก็เอาตัวใหญ่เดินตาม <laughs> โอเคไปสักไกลเลย คอเด็ดมานี่ก่อนไปไหนอะ เฮ้ยเขาน่าจะอ้อมไปนะเนี่ยอ้อมไปช่วยเพื่อนปะ โอเคอ้อมไปช่วยเพื่อน จังหวะนี้เอาไม่ดึงด้วยไม่ดึงด้วย ดึงได้ปะถ้าถ้ามีลูกอยู่บนอันนี้น่าจะดึงไม่ได้หรือเปล่าเอาเรียบร้อยนะ แบบนี้เรียบร้อยครับผม จี จี เอาไปแขวนเลยพังไม้ก่อนเอาแต้ม ไปแขวน โอเคผมหาอีกคนนึงไม่เจอครับผม ก็คือเคสเขาแห้งตายไปแล้วครับผม โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวเดอะทวินหรือไอ้แดงนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปเล่นให้นะครับผม โอเควันนี้ก็มาเล่นขำๆนะครับ <laughs> เออนี่ไงไอ้แดงถ้าเข้าไทยผมว่าน่าซื้อนะ
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้